ครับก็ต้องถือว่าเราต้องมาเป็นเจ้าบ้านที่ดีกันนะครับ เพราะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกในการประชุมเอเปกด้วยวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ เรามาแลก9ประเด็นไฮไลท์ที่เอเปกให้ความสำคัญกันนะครับก็ต้องบอกว่า9ประเด็นไฮไลท์ที่เอเปกให้ความสำคัญเนี่ยซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาของสมาชิกเอเปกได้ครับ
ครับ
เรามาแลกนะครับว่ามีอะไรบ้างก็มีการคลังและการธนาคารในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลมุ่งสู่การเงินการคลังที่ยั่งยืนนะครับในเรื่องของการค้าก็มีการผลักดัน FTAAP เป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับ แล้วก็มีการท่องเที่ยวครับ ซึ่งการท่องเที่ยวในเจ้าฟืนสร้างอย่างยั่งยืนท่องเที่ยวชุมชนย่นวิถีชีวิต ในเรื่องของป่าไม้นะครับ ก็ลดการทำลายป่าต่อต้านการค้าป่าไม้ที่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ สาธารณสุขครับฐานข้อมูลข้อจำกัดการเดินทางข้ามแดน ประวัติการฉีดวัคซีนโควิด-19 ครับ
ส่วนด้านมั่นคงทางอาหารนะครับก็จะไม่ขาดแคลนอาหารขยะเป็ดอาหารเป็นศูนย์นะครับเรื่องของภัยพิบัติกับมีการเตรียมตัวรับมือและฟื้นฟูจากภัยพิบัติสร้างสังคมและธุรกิจที่ยั่งยืนด้านของ SME กับจะมีการสนับสนุนสตาร์ทอัพให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนไปไกลถึงตลาดโลกกับส่วนด้านของสตรีและเศรษฐกิจจะมีการส่งเสริมบทบาทสตรีเข้าถึงแหล่งทุนและตลาดของผู้นำในทุกระดับครับ
ก็นี่คือ9ประเด็นไฮไลท์นะครับที่จะนำไปสู่การพัฒนาของสมาชิกเอเปกด้วยนะครับ
ครับซึ่งสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นการประชุมเริ่มแรกของ APEC นะครับ
ครับ
14-19 พฤศจิกายนนี้นะครับถือว่าเป็นการ ประชุมมีอะไรเกิดขึ้นมั่งเพราะว่าครั้งนี้คือครั้งสำคัญนะ
ใช่ครับ
มีการเตรียมต้อนรับอย่างเต็มที่ตลอด1ปีที่ผ่านมานะครับในการประชุม APEC ครั้งนี้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับประชาชนคนไทยมั่งเดี๋ยวไปรับทราบกันพร้อมๆกันครับ วันนี้นะครับ 14 พฤศจิกายนครับก็มีการประชุมพิจารณาร่างเอกสารผลลัพธ์การประชุม3ระดับเพื่อเสนอต่อที่ประชุมระดับรัฐมนตรีและผู้นำเอเปกเอกสารสำคัญนะครับร่างเป้าหมายกรุงเทพ Bangkok Goal เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติแก่ 21 เขตเศรษฐกิจมีประมาณ4ประการด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือการจัดการกับปัญหาสภาพภูมิอากาศการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์สองก็คือการสนับสนุนการค้าการลงทุนที่ยั่งยืนสามก็คือการบริหารจัดการทรัพยากรที่ยั่งยืนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสี่การลดและบริหารจัดการของเสียครับ
นั่นคือสีเป้าหมายของวันนี้นะครับในการประชุม ส่วนพรุ่งนี้นะครับ 15-16 พฤศจิกายนนะครับก็เป็นการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสเอเปกในการขับเคลื่อนการทำงานของเอเปกก่อนเสนอที่ประชุมระดับรัฐมนตรีและผู้นำเน้น3เป้าหมายหลักด้วยกันนะครับก็มี1เขตการค้าเสรีในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือว่า Free Trade Area of the Asia Pacific FTAAP นั่นเองนะครับ2ครับการเดินทางข้ามพรมแดนที่สะดวกปลอดภัยโดยใช้ฐานข้อมูลเอเปกเพื่ออำนวยความสะดวก 3. สานต่อการจัดทำเป้าหมายต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนในชื่อ Bangkok Goal on BCG Economy นะครับ
ส่วนอีกอันนึงนะครับเป็นเรื่องของวันที่17พฤศจิกายนนะครับเป็นการประชุมรัฐมนตรีเอเปกประเด็นที่จะหารือก็คือการเติบโตอย่างสมดุลเปิดกว้างอย่างยืนและก็เรื่องของการค้าการลงทุนเปิดกว้างและอย่างยืนครับ
ครับ ในส่วนของวันที่ 18 และ 19 พฤศจิกายน 2565 นะครับซึ่งการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกในช่วงที่ 1 จะมีการกำหนดนโยบายเป้าหมายและทิศทางของเอเปกด้วยนะครับวันที่ 18 เนี่ยจะหารือในหัวข้อการเติบโตอย่างสมดุลเปิดกว้างและยั่งยืนบทบาท BCG ในการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์บุตรจายาคริสตศักราช 2040 ด้วยนะครับและการเปลี่ยนผ่านไปสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน บทบาทเอเปกในการสนับสนุนในเขตเศรษฐกิจสมาชิกรวมแนวทางการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคมและแนวทางประชาชนเป็นศูนย์กลางในนโยบายเศรษฐกิจและการพัฒนาด้วยนะครับแล้วก็จะมีการประธานสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกหรือว่าเอเปกแชร์เนี่ยจะนำเสนอรายงานประจำปีต่อผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกและยังมีประเด็นการหารือ5กลุ่มย่อยด้วยกันนะครับ ก็จะมีการฟื้นฟูเศรษฐกิจการยั่งยืนโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยนะครับการร่วมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาคบทบาทของ WTO และแนวทางการสนับสนุน WTO ของ APEC ของ ABAC และก็ APEC ด้วยนะครับ
ครับ
และมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ดิจิทัลและความครอบคลุมโดยส่งเสริม MSME และกลุ่มสตรี DEC ด้วยนะครับสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากดิจิทัลได้ด้วยครับ
ส่วนการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกช่วงที่2วันที่19พฤศจิกายนนะครับจะมีการจัดทำนโยบายที่เอื้อต่อการค้าและการลงทุนเพื่อนำภูมิภาคเอเชียครับพัฒนาแปซิฟิกไปสู่การเติบโตที่ยั่งยืนและครอบคลุมและประกาศรองรับ Bangkok Goal on BCG Economy ครับมีการสร้างความเข้มแข็งกับระบบการค้าพหุภาคีเพื่อสนับสนุน MSME ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการเติบโตของภูมิภาคครับ โดยนายกรัฐมนตรีก็จะแถลงผลการประชุมนะครับในช่วงเวลา 11:30 น.ถึงช่วงเที่ยงด้วยนะครับและไทยก็จะส่งมอบตำแหน่งเจ้าภาพให้กับสหรัฐอเมริกาต่อไปนะครับในการเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกนะครับ
อืม อืม ครับนั่นก็คือสัปดาห์แห่งการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกนะครับก็จะมีเนื้อหารายละเอียดที่กล่าวมาแล้วด้วยนะครับน้องก้าวครับอืม
ครับ ก็ประชุมทางสัปดาห์นี้เลยครับเริ่มวันนี้ครับวันจันทร์จนถึงวันเสาร์เลยนะครับเราก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางของเรานะครับ
อืม ใช่ครับ
NBT South NBT 2 HD ของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ